เอาฟังเทศน์จากเล็กน้อยพอหอมปากหอมคอลูกหลานเลย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยาคตาธรรมา ติติณบัดนี้ จะได้อธิบาย ในกุศลกรรม และอกุศลกรรม ของมนุษย์ทั้งหลาย ของเปรตทั้งหลาย ที่วนเวียนตายเกิดในโลก อยู่ในเวลาบัดนี้ ผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์แล้ว สะสมบุญกุศลคือกุศลกรรม บุคคลนั้น ความดีนำไปสู่ความสุข เป็นเทวบุตรและเป็นเทวดา อกุศลธรรมา บุคคลผู้สะสมบาปกรรมความชั่ว ตัวของเรา มีแต่เรื่องความมืดอยู่จนตลอดกันไป เมื่อหนีจากโลกอันนี้ไปแล้ว ต้องไปสู่หลุมนรก เป็นที่อยู่ของตนตลอดกันไป อัพยาคตาธรรมา นอนหลับแล้วบุญก็ไม่เกิด บาปก็ไม่เกิด เปรตผีทั้งหลาย ที่อกุศลกรรมมันบกบาง ได้แล้ว มารับทาน ก็ได้รับผลแห่งความสุขของตนตลอดไป เปรตผีทั้งหลาย บาปกรรมยังหนักหนา ไม่สามารถ ความดีที่เขาอุทิศให้จะได้เป็นผลประโยชน์ ให้แก่ชีวิตของตนหาไม่มี นี้จะเรื่องความทุกข์อยู่จนตลอดกันไป อันนี้เพิ่นเรียกว่า เมื่อเป็นมนุษย์ สะสมความชั่วมันแรงกล้าขนาดเลย เมื่อเป็นเปรตเป็นผีแล้ว มนุษย์ทั้งหลายอุทิศ ก็ไม่เป็นผลความดีเกิดขึ้นให้แก่ตนของตน มีแต่เรื่องเสวยความทุกข์ของตนอยู่จนตลอดกันไป อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึก ตัวมนุษย์คนเราทุกๆคน ที่มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ความดีบันดลบันดาลในชีวิตของตน หนึ่งรูปร่างผิวพรรณวรรณะสดสวยงดงาม สองตนของตนไม่เป็นพยาธิโรคาประการใดๆสามตนของตนอายุยืนยาวไปได้ตามชั่วระยะ และสมัย สี่ตนของตนนั่นเองมีทรัพย์ มีทรัพย์สินเข้าของเงินทองการกินอยู่สบายเป็นสุข และมีพรรคพวกเพื่อนฝูงทั้งหลายยินดีพอใจ ไม่มีภัยอันตรายประการใดไม่มีใครมาเบียดเบียนอิจฉาประการใดๆ อันนี้เพิ่นเรียกว่า มาเป็นมนุษย์แล้ว ความดีอำนวยผล ให้ได้รับความสุขความสบายในชีวิตของตน มีให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเรา ทุกๆคนที่การเกิดมาในโลก การทำความดีกับความชั่วของตน ตั้งแต่เราเป็นเด็กคนหนุ่มจนตลอดถึงเป็นคนเฒ่าคนแก่ ความดีกับความชั่วทั้งสองนั่นเอง อะไรที่มันมากกว่ากัน อะไรที่มันหนักหนากว่ากัน ให้เราคิดอ่านให้ตัวเจ้าของทุกคน จึงจะรู้จักได้ทันทีว่าตัวของเรา อนาคตต่อไปเบื้องหน้า จะได้เกิดอีกในโลก หนึ่งเกิดเป็นเปรตเสวยความทุกข์อย่างไร สองเกิดเป็นมนุษย์เสวยความทุกข์ทุกประการใด สามเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉาน เราจะได้รับความดีความชั่วอย่างไรให้คิดอ่านในตัวเจ้าของ ที่ตัวของเรานั่นเอง จะได้ไปเป็นเทวบุตรหรือเป็นเทวดาประการใดๆแต่เราทุกคนจงเข้าใจว่า ตนของตนเกิดมาในโลกสะสมสมบัติความดีหรือความชั่วอะไรให้แก่จิตของตนอยู่ในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวนี้ตัวของเราในวันนี้ เป็นวันที่เราเจาะจงเจตนา ต้องการที่ทำบุญหาพวกเปรตพวกผี พวกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแต่อเนกชาติ ตายแล้วในโลก ตายแล้วจากมนุษย์ ได้เป็นเปรตเล่ร่อนสัญจรอยู่ในโลกประการใดๆหรือเสวยความทุกข์ประการใดๆญาติพี่น้องก็มีเมตตาเพราะได้สดับรับฟังในธรรมะของบัณฑิตซึ่งองค์พุทธเจ้าที่ได้วางไว้แล้วประการใดๆเป็นตัวอย่างพวกเราเปรตพญาพิมพิสาร ตั้งแต่พระเจ้าพุทธะมาถึงพระเจ้าวิปัสสิพระเจ้าสิกขิพระเจ้าวิสภู พระเจ้ากุกุสันโธพระเจ้าโกนาคมโนพระเจ้ากัสสโปโคตโม จึงได้รับ ในการอุทิศของ พระมหากษัตริย์ เมืองราชคฤห์พญาพิมพิสาร ยังได้พ้นทุกข์พ้นภัยในความทุกข์ประการใด จะได้ทบแสวงหาเกิดต่อไปภายข้างหน้า เกิดมาแล้วจะเพิ่มความดีอีกหรือจะเพิ่มความชั่วให้ตัวเราทุกคนคิดนึก ตัวของเราทุกคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ที่จุติมาแล้วจากสวรรค์ เราคิดอ่านอย่างไรจึงได้มาเกิดในโลก ก็ต้องใจว่าจะมาสร้างบำเพ็ญกองการกุศล ให้เป็นบุญกุศลแรงกล้าจนสามารถจะได้สำเร็จมรรคผลต่อไปภายข้างหน้า จึงได้คุ้มพากันว่า ลาจากสวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์จะสร้างกองการความดีของตนต่อไป ลงมาแล้วเป็นอะไรกันแล้ว ลืม ข้ากินเหล้าดีที่สุด ข้าถูกคันตาดีที่สุด ข้ากินเยดีที่สุด ข้าเล่นการพนันสนุกสนาน อยู่ตามสบายใจ ข้าเล่นอะไรทุกอย่างในโลก ทีนี้ข้ามีร่างกายแล้วจะทำอะไร ก็ทำได้ตามความพอใจของตน อันนี้อยากให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตนของตนทุกคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ จุติมาเพื่อต้องการเพิ่มเติมบุญกุศลให้จิตของตน ทำไมมันยังลุ่มหลงงมงายทำสิ่งนี้ไม่ดี ให้เกิดบาปกรรมความชั่วให้แก่จิตของตน หน้าที่มันก็ต้องจะไปสู่นรกของตนเป็นที่ไปเป็นแน่ แน่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านตัวเจ้าของ ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ตนของตนนั่นเองที่เกิดเป็นมนุษย์แล้ว รู้จักได้ผลประโยชน์ความดีหรือความชั่วประการทุก ระยะอยู่เสมอเป็นนิจในชีวิตของตนอยู่ตลอดมา ทำไมยังไม่ฟักใฝ่ ทำไมยังไม่ตั้งใจ ทำไมยังไม่คิดอ่าน ทำไมยังไม่สะสม ทำไมตนของตนยังละเมอ ตนของตนลุ่มหลงอะไรกันไป ไม่ใช่ฝันนะเดี๋ยวนี้นะ ตัวของเราแปลว่าเป็นมนุษย์ ตื่นมาแล้วรู้สึกตัวมีอยู่ในร่างกายของตน ควรเพิ่มความดีศาสนาธรรมะของพุทธะยังมีอยู่ในโลก 1 ศีล 5 2 ศีล 8 3 ศีล 10 4 ศีล 227 5 ศีลนอกพระปาติโมกข์ 6 ศีลอภิสมาจาร 3,500 ตัว อันนี้แปลว่า เป็นขีดของที่พุทธเจ้าทรงบัญญัติกฎเกณฑ์ที่รักษา ไม่ให้ภัยอันตรายเกิดขึ้นแก่มนุษย์ผู้เกิดมาในโลก สองตัวของเรา ได้สดับรับฟังบาทคาถาที่พระพุทธเจ้าที่วางไว้แล้ว ที่บอกหนทางไปสู่สวรรค์ ที่บอกหนทางไปสู่นรก ที่บอกหนทางไปเป็นมนุษย์ ที่บอกหนทางไปเป็นเปรตเป็นผี ที่บอกหนทางไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำไมยังไม่คิดไม่อ่านกันแล้วในชีวิตของตน อันนี้เพิ่นเรียกว่าตัวของเราเป็นคนไม่ตั้งใจเพิ่มเติมความดีต่อไป หน้าที่ตัวของเราจะได้เกิดในโลกอันนี้อีกต่อไปยืดยาวไกลที่สุด กว่าเราจะได้พ้นทุกข์พ้นภัย แปลว่าจะผ่านพบปะพระพุทธเจ้าจะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสน เราจึงจะพ้นทุกข์พ้นภัยตายและเกิดในโลกไม่ใช่เป็นมนุษย์อย่างเดียวเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นผีเป็นมนุษย์เป็นเทวดา เป็นไปเป็นมาอยู่จนตลอดกันไปเหมือนกับมือของเราเดี๋ยวหงายขึ้นมาเดี๋ยวก็คว่ำมือลงไป นี่ให้เราทุกคนจงเข้าใจว่าการเกิดของพวกเรา ชีวิตที่คว่ำมืออันนั้นแปลว่าเรา ไม่คิดอ่านสะสมสมบัติความดีก็การใดใดนั่นเอง มีแต่หน้าที่จะก้มหน้าลงสู่นรกกันไปเป็นแน่อันบุคคลหงายมือขึ้นมานั้นบุคคลนั้นแปลว่าตั้งใจเขาพยายามให้ความดีเกิดขึ้นให้แก่จิตของเขานี่ละให้เราทุกคนจงคิดอ่านพิจารณาตนของตนทุกคนในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้หน้าที่ของพวกเรายังจะได้รับผลประโยชน์ความดีกันอีกต่อไปได้อยู่หลายปีเพราะชีวิตของเรายังยั่งยืนถาวร เราทุกคนควรคิดอ่านพิจารณาตนของตนจึงจะเป็นผลประโยชน์ความสุขของตนต่อไปภายข้างหน้า เพราะฉะนั้นที่อาตมาได้ อธิบายและเตือนญาติพี่น้องทั้งหลาย กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา มนุษย์เกิดมาแล้ว บุคคลก็เกิด มีแต่กรรมความชั่วคืออกุศลมาอกุศลธรรมา แปลว่าบาปกรรมเป็นที่อยู่ตลอดไปเป็นนิจ บุคคลผู้กุศลธรรมา เขาบุญกุศลเพิ่มเติมอยู่ตลอดไป เขาจะได้รับผลความสุขตลอดไปในชีวิตที่การเกิดมาในโลก อัพยากตาธรรมาตัวเรานอนหลับทุกคนทุกวันทุกคืนทุกปีทุกเดือน เรานอนอยู่ทุกวันไม่ได้ขาด หลับแล้วไม่บุญไม่เกิดหลับแล้วบาปไม่เกิด หลับแล้วแปลว่าเป็นอัพยากตา ไม่มีเกิดบุญเกิดบาปประการใดอันนั้นเรียกว่าพักผ่อน ร่างกาย พักผ่อนจิต ให้เกิดความดีความชั่วประการใดๆบัดเดี๋ยวนี้เป็นมนุษย์แล้วให้คิดอ่านให้ดี จะเพิ่มความดีหรือจะเพิ่มความชั่ว ให้ตัวเราทุกคนนรกไม่เต็มสวรรค์ไม่เต็ม ไปเถอะจะไปทางไหนไปได้ตามความพอใจของตน เพราะฉะนั้นธรรมะของพุทธะที่บอกอย่างนี้ให้ตัวเราทุกคนจงตั้งใจของตนเถิดในชีวิตของตนจึงจะเป็นผลประโยชน์ความสุขในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาที่อาตมา ได้แสดงพิจารณาที่แต่งแสดงให้ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยศวัฒโกปรวัฒโก วันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทา อายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายศวัฒกาพลวัฒกา วันวัฒกาสุขวัฒกาโหตุสัพพทา อายุวันโน สุขังพลัง
นดานิ มยังพันเตอภุจจามะพหุกิจจมยังพหุกรณียา